ในไทยยังไม่รอด อย่าพูดว่าไม่รอด โนวาด้าพี่ว่าความกระหายของพวกเองลดลง
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable.
อ่ะพูดเรื่องบุรีรัมย์ไปอย่างความจำแม่นชิบหาย กูจะลงอยู่แล้ว จะรอดอยู่แล้ว ถ้าบุรีรัมย์ไม่ได้ไป พี ซี เอส จะเป็นยังไง อ่ะโควต้าใช่ไหม เราเปิดสปอนเซอร์เราก่อน เพน เฮียพูดไปพูดมา เข้าได้นะจริงๆอ่านี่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 ก็คือติ๊กถูก อ่ะบุรีรัมย์ตรงเนี้ยตัดไปก่อนเลย แล้วเรามาดูตรงนี้ ที่ผมพูดในไลฟ์กับเฟรมกับอาร์ตว่า สิ่งที่เราต้องลุ้นนะ ถ้าว่าถ้าเราอยากให้ทีมไทยทีมอื่นไปด้วยนะ ในกรณีที่บุรีรัมย์ไม่ได้ไป ถ้าว่าไอ้โซนตรงเนี้ยหนึ่งถึงผมให้หนึ่งถึงห้าแล้วกัน ที่แบบจะพอลุ้นลุ้นได้อ่าได้ไปงานงานใหญ่อะ ก็คือลุ้นหนึ่ง ฟิลลี่ได้มาแน่นอนอยู่แล้วใช่ป่ะถ้าแบบสล็อตจะหายไปหนึ่งไม่มีทางที่ฟิลลี่จะไม่ได้ไป ก็คือฟิลลี่ปุ๊บ ฟิลลี่ บวกหนึ่งสล็อตเขาหาห้าทีมจากโซนเราถูกป่ะ บี อาร์ ยู บวกหนึ่งฟิลลี่ได้ไปแน่นอนบุรีรัมย์บวกได้ไปแน่นอนฟิลลี่ผมว่าจบไม่เกินอันดับสี่ซีซั่นหน้าหกเหรอ เฮ้ยผมอาจจะจำผิดก็ได้หกหรือห้า หกโอเคผมผิดผมขอโทษอ่ะสมมุติว่าหก บุรีรัมย์ไปแล้วหนึ่งฟิลลี่อ่ะอย่างแรกนะเราลบ บี เอ็น ลบ บี เอ็น เป็นใครก็ได้มาเป็นใครก็ได้ เป็นใครก็ได้นะมา Archangel Predator ค่อนข้างมั่นใจว่า ได้ไป สำหรับผมนะผมค่อนข้างมั่นใจว่าได้ไป เอาหกสล็อตใช่ป่ะ Eagle สามหกห้าผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าได้ไปทีนี้เราต้องมาลุ้นคือชาร์เปอร์ณตอนนี้สดใสมากๆถ้าเกิดว่า week นี้ได้แชมป์เมื่อกี้ที่น้องน้องโมมาถามถ้า week นี้ได้แชมป์หรือว่าจบ top สองการันตีอ่าการันตี top สองนะชาร์เปอร์จะได้มาตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาการันตีจบ ไม่เกิน top ห้า ผมว่าเขาได้ไป เออ ผมว่าเขาได้ไปแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะก็คือสมมุติว่า เอาแบบว่าไปครบครบ ครบครบเลยก็คือเมจิกตอนนี้มียี่สิบแปดแต้ม แต่โอกาสที่จะไม่ได้ไปอ่ะสูงมากถูกปะตอนนี้ที่เราลุ้นคือเราอยากให้ไปสักสามแต้ม อืมเราอยากให้ไปสักเอ้ยเราเราอยากให้ไปสักสามทีมถ้าสมมุติว่าจะครบครบเลยนะชาร์เปอร์ไปถึงปุ๊บจบสัก top สี่ก็ได้อะ top สี่ ชาร์เปอร์จะบวกหนึ่งเดเทด เหมือนกันจบ top สี่เดเทดบวกหนึ่งและ Attack All Round อันเนี้ย กดต้องแชมป์ อันดับหนึ่งหรืออันดับสองอ่ะผมว่าหรือแชมป์ไปเลย แต่เนี้ยจะเป็น Attack All Round บวกหนึ่งจะครบอันนี้เราผมไม่พูดถึงเมจิกนะอันนี้ อันเนี้ยผมผมไม่พูดถึงเมจิกนะเพราะว่าเมจิกอะโอกาสที่จะไม่ได้ไปใน พี ซี เอส รอบเนี้ยสูงมากเราพูดกันตามตรงนะเออโอกาสที่จะไม่ได้ไปอะสูงมากเวียดนามมีหนึ่งสล็อตใช่ป่ะทีเนี้ยเราต้องมาลุ้นกันแล้วว่าสามทีมเนี้ย สามทีมเนี้ย จะยังไง เพราะผมว่าสองทีมเนี้ย คะแนน พี ซี Point พอ แล้วถ้า MSC ได้ไป A อ่า พี ซี เอส ล่ะครับ น่าจะต้องจบ top สาม top สอง top สาม เท่านั้น แล้วลุ้นให้ อ่ะสมมติตรงนี้มีเวียดนามหนึ่งใช่ป่ะ เวียดนามบวกหนึ่งทีมใช่ป่ะ อ่ะ ตรงนี้เวียดนามบวกหนึ่งทีมเท่ากับว่าตรงนี้เราจะเหลือแค่สองทีมที่ได้ไปเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่ามี MSC เข้ามาเป็นตัวแปรอีกหนึ่ง MSC MSC บวกอีกหนึ่งที่ที่จะต้องที่จะต้องไปอ่ะเท่ากับว่าทีมที่จะได้เปรียบที่สุดคือชาร์เปอร์ รองลงมาคือเดเทด แต่ทีเนี้ยสองทีมเนี้ยเหนื่อย สองทีมเนี้ยจะเหนื่อย ถ้าไม่จบ top สองหรือถึงแชมป์ ผมว่าจบเลย ผมว่าจบเลย จะกลายเป็นจะกลายเป็นข้อนี้ทันที นี่ อ่ะ จะกลายเป็นข้อนี้ทันที ไม่ว่าบุรีรัมย์จะได้ไป เอ แพค หรือไม่ได้ไป เอ แพค กลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ยวงแดงเนี่ย มีโอกาสสูงมาก เออ แต่ถ้ากลับกัน แต่ถ้ากลับกัน กลับกัน สองทีมในวงนี้ที่เป็นคาบเกี่ยว MSC มีโอกาสได้ไปอยู่แล้ว ต้อง พี เอส รอบนี้ สองทีมนะ ในในวงสีเขียวนะ ไปถึงแชมป์ นี่แหละปัญหา ทีมที่ทีมที่เป็นไปได้มากที่สุดของไทยคือ อ่าบุรีรัมย์แล้วหนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองสาม สี่ แต่สี่ต้องแซงแต่แต่ว่าสี่ต้องแซงตรงนี้ ต้องคือ Attack All Around หรือว่า MSC อ่ะต้องต้องจบได้ดีกว่า ต้องจบได้ดีกว่าตรงนี้ ต้องจบได้ดีกว่าตรงนี้ ผมว่า Archangel Predator อ่ะแล้วก็ต้องลุ้นให้ บี เอ็น อ่ะ ไม่มาด้วย เออ แล้วก็ต้องลุ้นให้ Archangel Predator ฟอร์มไม่ดี เพราะถ้าเกิดว่าสองทีมนี้ ฟอร์มดีขึ้นมา จะกลายเป็นว่า เผลอๆนะ จะกลายเป็นว่าไม่ชาร์เปอร์ หรือเดย์ ก็อาจจะไม่ได้ไปด้วยเหมือนกัน เออ แต่เงื่อนไขจะพลิกทันทีถ้า ชาร์เปอร์เดเทดแอทแทกออลาวหรือ MSC ไปถึงแล้วได้แชมป์ ภาระก็จะไปตกกับทีมอื่น ก็ประมาณนี้สำหรับบุรีรัมย์ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยุ่งยาก ซึ่งผมมั่นใจว่าผมมั่นใจว่าน้องปลื้มโนอาด้าน้องชายสุดที่รักของผม แห่งกากีนังเนี่ย ทำได้ ในไทยยังไม่รอด อย่าพูดว่าไม่รอด โนอาด้าพี่มองในมุมพี่นะ พี่มองในมุมพี่นะ พี่ว่าความกระหายของพวกเองลดลง โฟกัสมันหลุด อ่ะพี่พูดตรงๆนะ ในเมื่อเองอยู่ในเองอยู่ในไลฟ์นะ แต่ทุกคนเห็นว่า มัน drop ลงไปจริงๆ แต่ว่าทุกคนเชื่อ พี่ยังเชื่อ พี่ยังทายเลยว่าเองจะได้แชมป์ พีเดรอบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าก็ก็ก็ผิดคาดเหมือนกัน แต่จำไว้นะ เนี่ยถ้าโนด้าดูอยู่ เอ็ดดี้ดูอยู่ หรือใครดูอยู่ก็แล้วแต่ก็อตแมวแมวดูอยู่ หรือเจ้าบีนดูอยู่ คนที่ support บุรีรัมย์ support เองทั้งสี่คนอะ เขารอเองกลับมาอยู่นะ กลับมาความหมายกลับมาคือกลับมาเป็นฟอร์มที่แบบต่อให้ไม่ต้องเก็บไก่ไม่ต้องอะไรเลยอะกลับมาเป็นในฟอร์มที่แบบบุรีรัมย์อะเออทุกคนเชียร์อยู่ทุกคนยัง happy ฟอร์มพวกเองอยู่เว้ย